สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับโปรไฟล์ดิจิมอนในวันนี้นะครับผมสองโปรไฟล์อ่ะคือเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่า Enbarrmon ครับ เจ้าม้าที่เป็นลักษณะ Undead โครงกระดูกแบบนี้นี่เองครับ ซึ่งโปรไฟล์ไอตัวเนี้ยตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีโปรไฟล์อีกอันหนึ่งคือเป็นร่างที่ว่าตัวของเครเนียมอนซึ่งเป็น Royal Knight นะครับมาขี่เจ้า Enbarrmon ตัวนี้นะ ซึ่งตอนนี้ผมเห็นใน ดิจิมอน ดอท เน็ต บ้างประปรายแล้วนะครับว่ามันเริ่มมีการเล่นแบบนี้แล้วครับ ปกติเนี่ยดิจิมอนสองตัวมารวมกัน มันก็จะกลายเป็นร่างใหม่อะไรพวกนี้ไปเลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะครับมันเริ่มมีโปรไฟล์ของดิจิมอนบางตัวที่เขาใช้ชื่อดิจิมอนตัวหนึ่งบวกชื่อดิจิมอนอีกตัวหนึ่งเป็นลักษณะของการขึ้นขี่นั่นเองครับ ซึ่งเครเนียมอนบวก Enbarrmon ในคลิปนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ ไม่ได้เป็นแบบว่าเอ็มบาเครเนียมอนเครเนียม Enbarrmon อะไรแบบนี้นะครับ วิธีการเขียนชื่อมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งรูปแบบการเขียนชื่อแบบนี้นะครับผมเดาไม่ยากเลยครับมันมาในเกมล่าสุดนี่แหละ Digimon Story Time Stranger นะครับ โดยที่ว่าเครเนียมอนเนี่ยมีมาตั้งนานแล้ว อันนี้เรารู้นะครับ แต่ว่าตัว Enbarrmon เนี่ยเพิ่งมาในเกมนี้ แล้วตอนแรกกะว่าเออเว้ยเฮ้ยในภาค Time Stranger เนี่ยบทของพวกโอลิมปัสมันจะเด่นจ๋าขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ทีนี้กลายเป็นมีบทของ Royal Knight บางตัวที่เขาได้แบบดิจิมอนที่ผมขอใช้คำว่าเป็นร่างใหม่กันแล้วกันเนาะที่ว่าเป็นเครเนียมอนขึ้นขี่ Enbarrmon แบบนี้ครับ วันนี้ก็จะเอาโปรไฟล์ของเจ้าสองตัวนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าร่างเจ้าม้าตัวนี้เป็นอย่างไร แล้วพอเครเนียมอนมาขึ้นขี่เป็นอย่างไร ซึ่งขอไม่พูดถึงโปรไฟล์ของเครเนียมอนนะครับ เพราะว่าทำเป็นของ Royal Knight ไปแล้วเนาะวันนี้ยกหน้าที่หลักๆเนี่ยให้เจ้า Enbarrmon เลยครับ ซึ่งก่อนเข้า Enbarrmon ขอพูดถึงที่มาที่ไปของมันก่อนกันแล้วกันเนาะชื่อของมันนะครับผมเป็นการเอาม้าที่อยู่ในตำนานเทพปกรณัมไอริชซึ่งชื่อก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ชื่อว่าม้าเอ็นบาครับ โดยที่ว่าความสามารถของเจ้าม้าเอ็นบานะครับ หลักๆก็คือว่ามันเป็นม้าพาหนะที่สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วระดับลมพายุ และมีความสามารถในการวิ่งบนน้ำบนทะเลอะไรพวกนี้ได้เลยทีเดียวเชียวนะครับ และหลังของม้าเอ็นบานะครับผมผู้ใดที่ได้ขึ้นขี่ก็จะได้รับพรว่าคนคนนั้นจะไม่มีวันถูกฆ่าตายครับผมอ่ะเอาสองเรื่องนี้หลักๆนะ เดี๋ยวมันจะมีการเชื่อมโยงไปยังเรื่องของโปรไฟล์ของดิจิมอนตัวนี้ด้วยครับอ่ะว่าแล้วมารู้จักกับเจ้า Enbarrmon ตัวนี้เลยครับ Enbarrmon เป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบ Undead ประเภท Data นะครับ ซึ่งตัวของมันเนี่ยจะมีลักษณะเป็นม้านะ แต่ว่าร่างกายองค์รวมก็จะมีความเป็นโครงกระดูกแบบติดเกราะนู่นติดเกราะนี่ดูมีความสูงส่งในแบบของมันนะครับ ก็ดูมีความสมเป็นรูปแบบ Undead ดี ตัวมันที่เป็นตัวเพียวๆแบบนี้ก่อนนะ มันเป็นดิจิมอน Undead ที่สามารถวิ่งไปได้ทุกที่บน Digital World ไม่ว่าจะเป็นบนดิน ไม่ว่าจะเป็นบนฟ้า ไม่ว่าจะเป็นบนทะเล สามารถไปได้เรื่อยๆนะครับ และตัวของมันเองเป็นดิจิมอนที่มีความดุร้ายสูงมากนะครับ ดุร้ายในเชิงที่ว่าชอบการต่อสู้ครับผม เวลาที่มันเจอกับดิจิมอนตัวไหน มันก็จะมีการแบบว่าไปหาเรื่องไปต่อสู้อะไรพวกนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะ แล้วตัวของมันเองนะครับจะไม่ชอบอยู่เป็นกลุ่มกับดิจิมอนใดๆเลยครับ ตัวของมันนะครับผมจะมีวิธีคิดอย่างหนึ่งด้วย คือเวลาที่มันต่อสู้กับดิจิมอนตัวไหน หรือถ้ามันพบกับดิจิมอนตัวไหนแล้ว มันรู้สึกว่า ดิจิมอนเหล่านั้นสามารถที่จะมาขึ้นขี่หลังมันได้ มันก็จะยอมรับดิจิมอนตัวนั้นให้ขึ้นขี่หลังมันครับ ซึ่งการขึ้นขี่หลังของ Enbarrmon นะครับผมจะได้รับสิ่งที่เรียกว่าพรคุ้มครองครับ พรคุ้มครองของดิจิมอนที่สามารถขี่หลัง Enbarrmon วงเล็บว่าที่ตัวของมันยอมรับดิจิมอนตัวนั้นนะดิจิมอนที่ขึ้นขี่นะครับผมจะได้รับพรที่เรียกว่าไม่มีวันตายครับ ซึ่งก็เหมือนเป็นอมตะชั่วขณะหนึ่งช่วงที่ขึ้นขี่ Enbarrmon ใช่ไหมครับ ซึ่งพอพูดอย่างนี้ปุ๊บนะครับผมในเชิงของความเป็น lore story profile ดิจิมอนที่อยู่ในดิจิมอน World นะครับคงจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าใครคนนั้นคือผู้ที่ Enbarrmon ยอมรับ ซึ่งหมายความว่าแม้มันจะเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์ที่ไปต่อสู้กับใครก็ตามแล้ว แม้ว่ามันจะแพ้ก็ตามเนาะมันก็ไม่ใช่ว่าจะยอมรับแล้วก็ให้ขึ้นขี่หลังอะไรง่ายขนาดนั้น แม้ว่าจะฝืนขึ้นขี่มันได้ แต่ถ้ามันไม่ได้ยอมรับปุ๊บไอพรที่ทำให้เป็นอมตะตรงนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับตัวของมันเองนะครับผมมีความสามารถในการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วเวลาที่จะต่อสู้ โดยตัวของมันเนี่ยจะมีท่าไม้ตายในการโจมตีตามปกติของความเป็นดิจิมอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ารูปแบบการต่อสู้ของมันที่ใช้ความเร็ววิ่งไปวิ่งมานะมันก็จะมีความน่ากลัวอย่างหนึ่งด้วยนะครับคือเวลาที่มันวิ่งไปมันจะเกิดเป็น shock wave ในจุดที่มันวิ่งกระตุกกระตักกระตุกกระตักกระตุกกระตักไปอย่างเงี้ยนะครับสไตล์ม้าควบเนาะซึ่งม้าควบปกติก็คือเสียงเฉยๆแต่ให้เข้าใจว่า Enbarrmon ตัวนี้วิ่งไปแล้วมีแรงกระแทกจากตรงพื้นด้วย ก็อาจจะทำให้ศัตรูนั้นเสียจังหวะได้ โดยที่ว่ารูปแบบการโจมตีของมันนะครับผมมีสองท่า ท่าแรกมีชื่อว่า Dis Lynch Horn ครับผม Dis Lynch Horn นะครับจะเป็นท่าที่ว่าตัวมันจะวิ่งมาจากกลางอากาศเลยครับแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีศัตรูในจุดที่เป็นมุมอับซึ่งแน่นอนว่าด้วยความเร็วของมันนี้ก็จะมีความสามารถในการโจมตีที่รุนแรงอยู่แล้ว และอีกท่าหนึ่งนะครับจะเป็นท่าที่มีชื่อว่า Vain Answer ครับผม Vain Answer นะครับเป็นท่าที่มันจะใช้ Counter Attack ใส่ศัตรูครับวิธีการโจมตีก็คือว่าเวลาที่ฝ่ายหนึ่งมีการโจมตีมา มันจะประสานการเคลื่อนที่เข้ากับท่าโจมตีนั้นของศัตรู แล้วก็ใช้ส่วนขาหลังของมันครับผมในการที่จะดีดโจมตีศัตรูกลับไป และทีนี้พูดต่อเลยนะครับว่าตัวของเครเนียมอนที่สามารถขึ้นขี่ Enbarrmon ได้รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะ เรียกว่าแทบไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง คือถ้าดูภาพ artwork พื้นฐานนะครับ ผมอะสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งคือโปรไฟล์เขาจะบอกนะว่าความเป็นเครเนียมอนนะครับผมมันจะมีอาวุธกับโล่ใช่ไหมครับ อาวุธก็คือหอกคราวโซลัสแล้วก็จะมีโล่อาวารอนครับผมซึ่งอ่าผมเข้าใจได้นะว่าการขี่ม้าเนี่ยมันควรจะมีบังเหียนสีแดงๆที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยแหละครับซึ่งจากที่มันถือทั้งหอกทั้งโล่อยู่แล้วเนี่ยนะครับมือก็อาจจะไม่ได้ว่างมากุมบังเหียนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าจะมีจับบังเหียนบ้างในกรณีที่จะควบม้าก็เข้าใจว่าการจับก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับอ่าอันนี้ก็แซวพอหอมปากหอมคอนะครับโดยที่ว่าเครเนียมอนบวก Enbarrmon ตัวนี้เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ประเภทวัคซีนนะครับก็เรียกว่าโปรไฟล์โยงไปทางฝั่งของเครเนียมอนเป็นร่างสุดยอดไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็เป็นประเภทวัคซีนไป โดยที่ตัวของมันเองนะครับมีการอธิบายว่ามีการต่อสู้กับ Enbarrmon แหละครับดั้งเดิมแล้วนะครับตัว Royal Knight ที่ใช้ชีวิตอยู่ใน Digital World มา แต่ละตัวก็จะมีแบบว่ารูปแบบการทำงาน มีการได้รับมอบหมายหน้าที่นู่นนี่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งว่ากันว่าตัวของเครเนียมอนนะครับมีการได้รับภารกิจหน้าที่อันนึงมา แล้วก็ต้องไปต่อสู้กับ Enbarrmon ซึ่งในการต่อสู้นะครับก็เป็นไปอย่างดุเดือดเหมือนกันนะครับโดยที่ว่าตัวของเครเนียมอนก็จะได้รับการยอมรับ จากตัว Enbarrmon นั่นแหละครับว่าเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งการเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งแบบนี้ทำให้ Enbarrmon ยอมรับยอมสวามิภักดิ์เป็นลูกน้องของเครเนียมอนแล้วก็ยอมให้ขึ้นมาขี่แบบนี้นี่เองครับเท่ากับว่าตัวของเครเนียมอนที่ขึ้นขี่แบบนี้จะได้รับความสามารถที่ว่าขี่แล้วเป็นอมตะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการที่ Enbarrmon นะครับผมกลายเป็นลูกน้องของเครเนียมอนเครเนียมอนเนี่ยไม่ได้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเอ็งเป็นลูกน้องข้าอะไรขนาดนั้นนะครับคือก็จะมีความเคารพซึ่งกันและกันอยู่พอสมควรครับตัวของเครเนียมอนนะครับผมจะรู้สึกชอบด้วยซ้ำนะกับการที่ว่าขึ้นขี่ Enbarrmon เนื่องจากตัวของมันก็มีนิสัยของความ perfectionist นะครับชอบความสมบูรณ์แบบดั้งเดิมแล้วความเป็นร่าง Royal Knight ป้องกันก็ดีโจมตีก็แรงนะครับแต่ว่าการเคลื่อนที่เนี่ยอาจจะไม่เด่นเท่าไหร่แต่ว่าพอขึ้นขี่ Enbarrmon ปุ๊บ Enbarrmon ก็จะมาเสริมส่วนของความเร็วทำให้เครเนียมอนที่ขึ้นขี่นะครับผมโจมตีป้องกันและความเร็วคือไปได้สุดเลยครับในฐานะที่พวกเขาเองก็ต่อสู้กันมาก่อนจนได้มีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นมาขึ้นขี่กันแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นความเชื่อใจที่ทั้งสองคนมีให้กันด้วยนะเออเรียกว่าความสามัคคีในการต่อสู้ถือว่า perfect ด้วยทีนี้ในส่วนของท่าไม้ตายอันนี้น่าสนใจครับผมท่าไม้ตายนะครับผมจะเป็นท่าใหม่ท่าหนึ่งนะครับแล้วก็ท่าเก่าท่าหนึ่งให้ทายว่าท่าเก่าที่บอกเนี่ยเป็นท่าของ Enbarrmon หรือเป็นของเครเนียมอนครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับแต่เอาท่าใหม่กันก่อนครับท่าใหม่นะครับผมมีชื่อว่า Ruthless Charge ครับผม Ruthless Charge เป็นท่าที่พุ่งชนครับผมเอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะซึ่งเป็นการพุ่งชนแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับศัตรูด้วยสามองค์ประกอบครับสามองค์ประกอบมีอะไรบ้างครับผมองค์ประกอบแรกคือความเร็วของ Enbarrmon ที่พุ่งเข้าไปใส่ศัตรูด้วยความเร็วสูงองค์ประกอบที่สองก็จะเป็นกำลังแขนของเครเนียมอนนะครับที่ต้องประสานกับการเคลื่อนที่อันรวดเร็วของ Enbarrmon เพื่อที่จะโจมตีศัตรูให้มีประสิทธิภาพรุนแรงที่สุดและอันที่สามก็จะเป็นตัวของคราวซอรัสเองความแข็งแกร่งของหอกนี้ที่ก็ประสานกับความเร็วของ Enbarrmon และประสานกับกำลังแขนของเครเนียมอนที่ต้องใช้จังหวะการโจมตีที่แบบว่าสุดยอดมากๆเนาะมันก็จะเป็นท่าโจมตีที่มีอำนาจการทำลายล้างสูงเป็นอย่างยิ่งครับผลลัพธ์การโจมตีนะครับผมเขียนไว้ในโปรไฟล์อย่างชัดเจนว่าเมื่อโจมตีด้วยท่านี้แล้วศัตรูก็จะแหลกสลายไปไม่เหลือซากเลยครับแล้วทีนี้มันมีอีกท่าหนึ่งครับผมซึ่งเป็นท่าเก่านะครับท่านั้นเป็นท่าของเครเนียมอนครับผมมีชื่อว่าท่า God Breath นะครับถ้าใครจำท่า God Breath ของเครเนียมอนได้นะครับก็จะรู้ว่ามันเป็นท่าที่ตัวของเครเนียมอนนี่แหละเขาเสริมพลังไปกับส่วนโล่อวารอนทำให้เขาเนี่ยครับอยู่ใน status ที่ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีเข้ามาการโจมตีใดๆของศัตรูทั้งหมดนั้นจะไร้ผลสามวิแต่ถ้าเกิดว่าดู Digimon Saver มาแล้วนะครับอาจจะยกเว้นซีนนี้นิดหน่อย
Okay. Yeah.
แต่นั่นแหละครับผมมันก็เป็นความแข็งแกร่งของโล่นี้ที่ใช้ท่า God Breath นะครับสามวินี่ก็อาจจะไม่นานเท่าไหร่เนาะซึ่งอันนั้นก็เป็นรูปแบบของการป้องกันไร้พ่ายของตัวเครเนียมอนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอเป็น God Breath ในร่างของเครเนียมอนที่ขึ้นขี่ Enbarrmon ใช่ไหมครับมันก็จะอธิบายได้ว่าจุดอ่อนของ God Breath สามวินาทีไม่มีแล้วครับผม คือมันจะทำให้ท่า God Bless เป็นท่าที่ทำให้พลังโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นไร้ผลไปโดยปริยาย แล้วพอไม่มีขีดจำกัดของเรื่องเวลาตรงนี้ต้องบอกได้เลยนะว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างจะโกงนะครับแล้วก็ไร้เทียมทานเลยทีเดียวนะซึ่งมันเหมือนเป็นการประสานนั่นแหละครับว่าดั้งเดิมที่เครเนียมอนขึ้นขี่เอนบามอนใช่ไหมครับเขาก็จะได้รับพรคุ้มครองที่ว่าทำให้เขาไม่ตาย คือคำว่าไม่ตายนะครับมันอาจจะไม่เท่ากับ no damage ขนาดนั้นใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะยังมีความเสียหายอยู่แต่ยังไงก็ไม่ตายแน่ๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอประสานกับความเป็น God Bless ที่อยู่บนร่างม้าเอนบามอนเนี่ยนะครับมันก็จะประสานกันให้กลายเป็นการโจมตีใดๆนั้นไร้ผลจากพลังของโลอาวาลอนที่ประสานกับพรคุ้มครองศักดิ์สิทธิ์ของเอนบามอนนี้นะครับเออย้ำอีกทีหนึ่งว่าโกงจริงๆนะครับผมสำหรับรูปแบบการป้องกันแบบนี้ ซึ่งก็นั่นแหละครับผมเป็นโปรไฟล์ของเอนบามอนเนาะแล้วก็มีการพูดถึงตัวเครเนียมอนที่มาขึ้นขี่ ซึ่งที่ผมทึ่งไปเลยก็คือเรื่องของความโกงในการป้องกันสุดแกร่งอันนี้แหละครับคือวิธีแก้มือวิธีเดียวที่คิดได้นะครับก็คือการที่ว่ากระโจนเข้าไปให้เครเนียมอนเนี่ยหลุดออกมาจากหลังของเอนบามอนก่อนนะครับแล้วทีนี้ค่อยว่ากันว่ามันก็จะไม่อยู่ในสภาพของความอมตะแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้จะเล่นงานเครเนียมอนก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแหมพูดเหมือนง่ายนะครับผมรอยัลไนท์ระดับนี้นะครับซึ่งเผื่อใครไม่รู้นะครับผมว่าเครเนียมอนถ้าเอาจริงๆนะเขาเป็นดิจิมอนร่าง Ultra ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าเขาก็วิวัฒนาการจากร่างสุดยอดอย่างไฮเอนโรมอนซึ่งเก่งขนาดนี้เนาะเออแล้วยังมีความสามารถอันเนี้ยที่เสริมเข้ามากับการขี่ม้าของเขานะมันก็เป็นอะไรที่สุดยอดแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเจ้าดิจิมอนตัวนี้นะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในโปรไฟล์ดิจิมอนในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ